ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกัน ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่รักทุกคนนะเราไม่ได้มีอะไรกันอยู่แล้ว เราก็รักกันนะตั้งหลายปีที่ผ่านมานะครับอยู่ด้วยกันมาเข้าใจนะ ในการทำงานของท่านของสื่อผมก็พยายามไม่ไปก้าวล่วงท่านอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็ขออภัยด้วยหาก ดุไปสักนิดหนึ่งเนาะ
สุดค่ะท่าน
ไม่มีอ่ะ
นายกต้องปรับตัวปรับใจตัวเองยังไงบ้างไหมคะ
ก็พักผ่อนไง พักผ่อนให้เวลาครอบครัวให้มากขึ้น
ท่านนายกคะท่านนายกได้อะไรจากการเมืองที่ผ่านมาบ้างคะ
ก็ผมไม่ได้อะไรอ่ะแต่ต้องถามประเทศชาติได้อะไร ผมทำมาทุกวันก็เพื่อตรงนั้นแหละประเทศชาติและประชาชนนะจ๊ะ ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ วันหน้าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลต่อไปต้องดำเนินการนะ
ทราบว่าอนาคตท่านจะมีงานที่ใหญ่กว่านี้กำกับใช่ไหม
ยังไม่รู้เลยไม่ทราบทั้งสิ้นนะเพราะผมก็คือเป็นประชาชนพลเมืองไทยธรรมดา ไม่ได้มียศอย่างอะไร เจ้ายศเจ้าอย่างเกียรติยศอะไรต่าง ผมก็กลายเป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนั่นแหละ นะผมก็ ตั้งใจมาตลอด9 ปีที่ผ่านมาเมื่อถึงเวลาที่ผมต้องพักผ่อนหรือหยุดผมก็เป็นประชาชนพลเมืองไทยคนหนึ่งธรรมดาไม่ได้มีอะไรสิทธิพิเศษอะไร นะต้องมาเคารพ ยกย่องผมไม่ต้องอ่ะนะ
นายกมีอะไรที่คิดว่าถ้ามองย้อนกลับไปแล้วอยากจะทำใหม่
ไม่มันถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่ต้องย้อนกลับไปแล้วเพราะเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็ระมัดระวัง ในการเดินหน้าว่าจะต้องไม่มีอันตรายนะก็ไม่ใช่ผมคนเดียว เพราะต้องรักษา ในส่วนของทุกคนด้วยที่ร่วมทำงานกับผมมาให้เขาปลอดภัย
ถ้า9 ปีกับที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปได้
ไม่ย้อนไม่มีเวลาไหนเขาย้อนมันย้อนไม่ได้อยู่แล้วนะจ๊ะ
ใจหายไหมคะนายกใจหายไหมคะ
เค็ม ไม่หาย ทำไมอ่ะคือเราก็ต้องพร้อมรับสถานการณ์ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะผมบอกแล้วผมเข้ามาด้วยอะไร แล้วผมไปด้วยอะไรก็แค่นั้นเองก็แค่นั้น
ถ้าจะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งหลังจากนี้ถ้าจะร้องเพลงอะไรเป็นเพลงแรก
อย่างเมื่อก่อนมีหลายเพลง โอเคขอบคุณ
ประชาชนคิดถึงลุงตู่ อยากให้รู้ไม่ว่าอยู่ไหนในใจไม่เคยหาย ลงผ่านวันคืน ใจฉันยังเชื่อ ไม่เคยลืมเลือนเลย ฟังเสียงลุงมา รู้ดีว่ารัก ประชาชนเสมอ ประชาชนคิดถึงลุงตู่